สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาตอบโต้อีสางเน่านะคะ อีสางเน่าปากปลาร้านะคะ ปากเหม็นปากโสโครก สงสัยมันคงไปกินขี้มาปากมันก็เลยโสโครกนะคะ นะ มึงหัดไปแปรงฟันล้างปากมั่งอย่าทำตัวเหมือนอียานอียานยันแปดนะอีสางเน่ากูจะบอกให้ สิ่งที่มึงออกมาพูดวันนี้มึงทุเรศมากเลยนะ มึงตอแหลมากเลยนะ รู้ปะมึงรีบไปเอาเคียวไปเกี่ยวเม็ดแตดมึงด้วย กูจะบอกให้สางเน่า นะ พฤติกรรมที่มึงแสดงวันนี้มึงโคตรทุเรศเลยสะทุนด้วย กูจะบอกมึงให้ ได้ยินหรือเปล่า ว่าสิ่งที่กูจะพูดว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะ เอฟ ซี วันนี้นะคะ อีสางเน่านะคะ มันไปดูคลิปอียานยันแปดนะอียานยันแปดเนี่ย มันส่งคลิปมาให้อีสางเน่าดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสมัยก่อนที่ว่าลุงพลเคยด่ามัน เคยด่าทุกคนที่แบบว่าไปว่าเขาอะจำได้ไหมคะ เอฟ ซี หลายๆ ครั้งเวลาลุงพลเนี่ยออกมาต่อต้านอีสางเน่าเพราะอะไร ก็เพราะพฤติกรรมของมันที่ออกมานั่งด่ากระแนะกระแหนลุงพล ไม่งั้นลุงพลจะออกมาต่อว่าหรือว่าจะออกมาด่ามันหรอคะ เอฟ ซี ลุงพลเขาไม่ใช่คนอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุงพลไม่ว่าจะเป็นป้าแตนก็แล้วแต่นะคะ เอฟ ซี ลุงพลไม่เคยตอบโต้มัน จนถึงแบบขีดสุดๆจริงๆอ่ะคือทนไม่ได้จริงๆอ่ะลุงพลถึงได้ออกมาตอบโต้อีสางเน่า แล้วหลังจากนั้น <coughs> ตั้งนานมาแล้วนะคะ อียานก็นะคะ พยายามจะหาแดก ก็เลยไปขุดคลิปที่ลุงพลเนี่ยต่อว่าอีสางเน่า ออกมาเผยแผ่แล้วก็ออกมาวิจารณ์นะคะ ให้ทุกคนฟังว่าลุงพลด่ามึงอย่างนี้ ด่าครอบครัวอย่างนี้ ด่าอย่างนี้ ด่าอย่างนี้ อย่างนี้ นะอีสางเน่ามึงจะคิดยังไง มันไปถามว่าอีดำแจ๊ะจะคิดยังไงในเมื่อ อ่า ไอลุงพลเนี่ยจอรอเนี่ยลุงพลเนี่ยจำเลยเนี่ยไปนั่งด่ามึงอย่างเงี้ย มึงจะคิดยังไงดำแจ๊ะนะอีสางเน่ามันก็เลยมาพูดแบบนี้นะคะ เอฟ ซี แล้วอีสางเน่านะคะ มันก็ไปดูคลิปนะคะ ไปดูคลิปที่อียานนี่คะเอาออกมาเอาลุงพลเอาคลิปออก เอาคลิปของลุงพลเนี่ยออกมาให้ชาวโลกเขาเห็นนะคะ คลิปที่ลุงพลเคยต่อว่ามัน เพราะว่าที่ลุงพลต่อว่ามันก็เพราะอีสางเน่า มันเป็นคนมาเริ่มก่อนจนลุงพลทนไม่ได้จำได้ไหมคะ เอฟ ซี วันที่ลุงพลนั่งกินข้าวแล้วใส่เสื้อลายดอกนะคะ ลุงพลก็ตอบโต้มันอย่างรุนแรงมาก แล้วก็มันก็เลยแบบคล้ายๆแบบไม่พอใจอ่ะ ที่มันบอกว่า เอ้ยทำไมพูดจาจะกอดจะอะไรมันอ่ะ ตอนนั้นอ่ะจำได้ไหมคะ มันก็มีอีกหลาย ๆ ครั้งนะ ก่อนหน้านั้นก็มีนะคะ ก่อนหน้านั้นลุงพลก็ตอบโต้มันเพราะว่ามันน่ะออกมานั่งด่าเขาออกมาวิจารณ์เขาออกมาพูดหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างออกมากระแนะกระแหนเขาตลอดเวลาถูกไหมคะ แล้วหลังจากนั้น พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยลุงพลก็ทนไม่ได้ก็เลยออกมาตอบโต้มันออกมาว่ามันหลายๆอย่างนะคะมันก็เลยไม่พอใจในสิ่งที่ลุงพลออกมาด่ามันเพราะว่าอียานยันแตดเนี่ยมันเอาคลิปเก่าๆของลุงพลเนี่ยเอาออกมานะคะและมันก็บอกว่าเอ๊ะสังคมเป็นอะไรเนาะทำไมสังคมมันเสื่อมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่าสังคมทำไมถึงเสื่อมมันบอกว่า มันบอกว่าเห็นแล้วเนี่ยบอกไม่ถูกเลยนะคะ นะ เขาบอกมันบอกว่าเห็นแล้วเนี่ยบอกไม่ถูกเลยว่าที่จำปาดงเนี่ย นะคะที่จำปาดงมีแต่วิชาชีพรวมกันนี่มึงนะวิชาชีพนะมันบอกว่าวิชาชีพเนี่ยนะศูนย์รวมวิชาชีพนะคะมีผู้คนให้ความสนับสนุนนะสังคมมันคงจะเสื่อมแล้วมันบอกนะคะสังคมมันไม่เสื่อมหรอกแต่สังคมอะไปสนับสนุนลุงพลนะเขาไม่เสื่อมหรอก นะแต่สังคมไปสนับสนุนมึงอะเสื่อมกูจะบอกให้เพราะอะไรรู้ไหมมึงไปใส่ร้ายลุงพล นะเอาคดีไปยัดให้กับเขา นะแหม ตอแหลจริงๆแหมสังคมเสื่อมสังคมเสื่อมหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี มันบอกนะคะมันบอกว่าศูนย์รวม นะศูนย์รวมวิชาชีพนี่มันว่ามันว่าคนที่อยู่จำปาดงนะคะศูนย์รวมวิชาชีพ YouTube ต่างๆทุกคนที่อยู่ในจำปาดงเนี่ยเป็นวิชาชีพหมดดูสันดานมันนะคะ เอฟ ซี ดูปากมันนะคะมึงบอกว่าทำไมมองที่จิตใจนะมองที่จิตใจทำไมจิตใต้สำนึกถึงไม่มองกันมันบอกว่าลุงพลเนี่ยไม่มีจิตใต้สำนึกและทุกคนเนี่ยที่มองและเป็นวิชาชีพเนี่ยไม่มีจิตใต้สำนึกกันบ้างเหรอ จิตใต้สำนึกเรื่องอะไรสางเน่า อ๋อเรื่องลูกมึงตายเหรอ เรื่องลูกมึงตายเหรอลูกมึงไปเกิดเป็นนางฟ้าแล้ว เพราะอะไรล่ะก็เพราะสันดานมึงไง ไม่รักลูกปล่อยให้ลูกตัวเองก็ชอบแดกเหล้าแดกเบียร์อีสัตว์ดึงดาว นะแล้วก็ปล่อยให้ลูกเนี่ยนะต้องระหกระเหินเดินเล่ร่อนไปตายอยู่บนภูเขาอีสัตว์และยังมีหน้ามาโทษชาวบ้านเขาอีก ทุเรศนะ เอฟ ซี ฟังแล้วแบบ ของขึ้น จริงๆของขึ้นจริงๆนะ เอฟ ซี ถ้าลุงพลฟังก็ขึ้นเหมือนกันนะ ดูมันพูดจานะกระแดะกระแดะเคยเห็นคนกระแดะไหมคะตอแหลนะคะกระแดะบอกว่าอุ้ยศูนย์รวมวิชาเอศูนย์รวมไอ้พวก วิชาชีพนะคะศูนย์รวมวิชาชีพทำไมเนี่ยถึงจะมีคนเนี่ยเอ่อไป นับหน้าถือตา ทำอย่างกับตัวเองเนี่ย เป็นสถาปนาตัวเอง ว่าเป็นพระพุทธเจ้าพะนะ โอ้ยมึงเกินไปหรือเปล่า ลุงพลเขาไม่เคยสถาปนาว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าเลยอีควายเล่นของสูง นะมึงอะตอแหลตลอดแหละอีอีสางเน่านะ ขนาดเขาอยู่เฉยๆนะ เอฟ ซี ลุงพลเนี่ยอยู่เฉยๆเขาไม่เคยไปอะไรเลยนะ เขาไม่เคยที่จะไปต่อว่ามันเนี่ยอียานไปขุดคลิปมาอีนี่ของขึ้นนะคะออกมาด่านะออกมาตำหนิลุงพลออกมาว่าลุงพลออกมาว่า เอฟ ซี ออกมาว่า เอฟ ซี ของลุงพลทุกคนนะออกมาว่า เอฟ ซี พอตอทุกคนนะว่าทำไมไปสถาปนาตัวของลุงพลว่าเป็นพระเจ้าพระพุทธเจ้านะคะว่าเราเนี่ยโอ๊ยตายแล้วสังคมเสื่อมนะเนี่ยนะเออดูสิสังคมมันไม่เสื่อมหรอกกูว่ามึงอะเสื่อมปากก็เสื่อมด้วย ทำไมล่ะเขาเห็นลุงพลไม่ได้ฆ่าลูกมึงไง นะเขาเห็นลุงพลไม่ได้ฆ่าลูกมึงไง เขาสงสารให้กับลุงพล กูไม่เห็นลุงพลเขาไปด่าใครเลย มีแต่มึงเนี่ยมานั่งกระแซะกระแนะกระแหนกูไม่เห็นมันจะจบสักทีนึง เออกระแซะเขาอยู่ได้ ทำไมไปสรรเสริญ มันบอกว่าทำไมไปสรรเสริญลุง เราเป็นคนที่แปลกใช่ไหมนี่กูเป็นคนมึงอ่ะอีสางหน้ามันบอกว่าเราเป็นคนที่แปลกใช่ไหม หรือว่าหรือว่าประเทศไทยแปลกหรือว่าคนแปลกหรือว่าเราแปลก ไปสรรเสริญนะคนที่ฆ่าคนตายอ่ะมันพูดประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ทำไม เอฟ ซี พอตอเนี่ยถึงได้ไปสรรเสริญลุงพล ทั้งๆที่ลุงพลเนี่ยเป็นจำเลย กูจะตอบให้นะ ก็เพราะทุกคนเขารู้ไงว่าลุงพลไม่ได้ฆ่าลูกมึงอีดอก นะไปกัดตัดมึงไป นะลุงพลเขาไม่ได้ฆ่าลูกมึงไง เออแล้วมึงยังจะมีหน้ามาพูดแบบนี้อีก สังคมเนี่ยเขาไม่ได้สรรเสริญลุงหรอก เขาสงสารลุงมากกว่าที่กลุ่มของพวกมึงเนี่ยมาใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยเห็นไหมคะ เอฟ ซี มันออกมาด่าลุงพลออกมากระแนะกระแหนลุงพลได้นะแต่มึงอะออกไปตอบโต้พี่สาวเอาน้องสาวมึงหน่อยสินะนะตอน่ะมึงกล้าไหม หืม มึงกล้าไหมมึงกล้าไปตอบโต้นะตอไหม นะมึงอยากได้แม่ใหม่เนี่ยมึงเอาผ้าไปคืนแม่มึงอะกูไม่เห็นมึงออกมาตอบโต้เลยแต่ออกมาบิดเบียนออกมาบิดเบือนเรื่องนะคะ เอฟ ซี ทั้งทั้งที่นะตอเนี่ยออกมาด่ามันออกมาว่ามันตลอดนะมันยังไม่ไปฟังนะคะแต่มันออกมาตำหนิลุงพลนะคะ เอฟ ซี นะนะตอออกมาว่ากระแนะกระแหนมันแต่มันออกมาด่าลุงพลออกมาว่าลุงพลกระแนะกระแหนลุงพล นะคะนี่คือสันดานมันมึงแน่จริงอะมึงไปตอบโต้นะตอหน่อยสิกูอยากเห็นอีสัตว์นะไม่ใช่มานั่งตอแหลอยู่ได้นั่งพูดอยู่ได้กระแนะกระแหนเออ นะมันบอกว่าอะไรนะ คดีนี้ก็แปลกนะ คดีนี้ก็แปลกนะ รู้สึกว่าจะมีแต่ควายควายอะไรวะกูก็งงมึง เออ มีแต่ควายควาย ที่ไป สถาปนาลุงพล ว่าลุงพลเป็นดั่ง พระพุทธเจ้า โอ้โห คิดมากไปเปล่าสางเน่ามึงคิดมากไปหรือเปล่ากูถามมึงหน่อย มึงคิดมากไปหรือเปล่ากูถามจริงอีสัตว์ นะสังคมเสื่อมก็เพราะมึงนี่แหละที่ใส่ร้ายเขาเนี่ย นะเขาเรียกว่าสังคมเสื่อม เออ โอ้โห แหมบอกว่าประถา อะไรนะ สถาปนาว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า เออแล้วก็บอกว่าอะไรนะ สถาปนาว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าอุปโลกตัวเองเหมือนอย่างกับเทพเจ้า มีคนนับหน้าถือตามีคนให้ความเคารพ มี เอฟ ซี เยอะ อะไรประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี แบบกระแนะกระแหน นะคะ มันบอกว่า มันจะเลิกพูดได้จะเลิกกระแนะกระแหนได้ต่อเมื่อลุงพลเอาลูกไปคืนมันอีสัตว์ นะ กูถามจริงเหอะ เขาจะเอาลูกมึงไปคืนได้ยังไง มึงก็ไปทำใหม่สิมึงก็ไปซ้ำกับผัวมึงใหม่สิอีสัตว์ ฮะ เออ มึงก็ไปเอากับผัวมึงนะเอาแล้วก็ท้องมาอีกคนนึงอีดอก นะ ลุงพลเขาไม่ได้ฆ่าลูกมึง มึงมาพูดหมาหมาอย่างนี้ได้ไง นี่แหละนะคะ เอฟ ซี มันบอกว่ามันไม่เคยกล่าวหาไม่เคยใส่ร้าย แต่บอกว่าให้ลุงพลเนี่ยเอาลูกมาคืน ถ้ามึงเอาลูกมาคืนเนี่ย กูจะกลับไปเหมือนเดิมทุกอย่าง จะกลับไปเหมือนเดิมทุกอย่างจะไม่ด่ามึงจะไม่ว่ามึงต่อไปจะไม่กระแนะกระแหนมึงต่อไป อีสัตว์มึงก็ไปปี้กับผัวมึงดิไปเอากับผัวมึงแล้วก็ท้องมาใหม่อีสัตว์ นะอีสางเน่า เพราะว่าลุงพลเขาไม่ได้ไปฆ่าลูกมึงจำใส่กระบาลไว้แล้วลุงพลไม่ใช่พระพุทธเจ้า ลุงพล เขาทำในสิ่งที่เขาต้องทำ เขาต้องการต่อสู้เพื่อเอาความยุติธรรมของเขาคืน ที่มึงใส่ร้ายป้ายสีเขาว่าเป็นคนฆ่าลูกมึงไง เขาก็ต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุดอีควาย นะ มึงเอาชีวิตเขากลับคืนมาได้ไหม นะชีวิตที่เขาเคยเหมือนเดิมอะ ถ้ากูถามหน่อย ถ้าสมมุติว่าศาลยกฟ้องแล้วคดีนี้จบโดยการยกฟ้องเนี่ย มึงจะให้ลุงพลเอาลูกมาคืนมึงยังไงอีดอกมึงไปตามหาลูกมึงที่ไหนหรือมึงอาจจะตายตามลูกมึงไปก็ได้นะ ทั้งๆที่ลูกมึงเนี่ยขึ้นไปเกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์แล้ว มึงก็พยายามที่จะดึงลูกมึงลงมาเกี่ยวข้องมาทำมาหาแดกอีสัตว์ สันดานชาติหมา จริงๆนะคะ เอฟ ซี อุ้ยแค้นใจว่ะ ยิ่งพูดยิ่งแค้นอีดอกนี่มากเลยนะ เออ ดูเอาเองแล้วกันนะความตอแหลของมันนะอีสางเน่าเนี่ย พยายามจะหาเรื่องแต่ไม่กล้าไปสู้หน้าเว้ยไม่กล้าไปด่ากับน้องสาวเว้ยน้องสาวออกมาประจาน ไม่กล้าค่ะไม่กล้า ออกมาด่าลุงพลต่อแทนนะคะ เอฟ ซี น้องสาวไม่กล้าต้องออกมาด่าป้าแตนออกมาด่าลุงพลค่ะ นะหาว่า เอฟ ซี พอตอเนี่ย ไปสถาปนาให้ลุงเป็นลุงพลเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าอีควาย ชาติชั่วหมากูนี่เกลียดมันจริงไอ้สางเน่าเนี่ยโคตรเกลียดเลยนะ เอฟ ซี